เบิ่งวิธีการเอาฝานขึ้นฝานลงในกรณีอยู่ผู้เดียวครับ เอาขึ้นรถว่าหันเอาลงมาแล้วบ่ได้ทายอันนี้จะเอาขึ้นมันหนีบอันนี้เลยเดี๋ยวนะครับยกยกยกหัวมันขึ้นยกหัวมันขึ้นยกขึ้นตั้งยกขึ้นยกขึ้นประคองซอยมันระวังครับตีนนะอย่าตีนในห้องเด้อต้องคุณตีนเหล็กบ่เอาย่อซอยขึ้นมาดันไปดันดันดันไปเด้อนี่ถอยเออไงไงมันลงไปเลยเรียบร้อยดีครับเตรียมฟานใส่ปุ๋ยมันโรตารี่ตีร่องแล้วจะน่าจะเข่าแปลงครับกินเข่าแล้วอีลีดน้อยเนี่ยแหละครับเดี๋ยวใครไปเบิ่งคลิปเต็มช่วงเขาใส่นะครับมาใส่กันสองคนเนี่ยนะปุ๋ยยี่สิบไร่นะครับเอาคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเดี๋ยวเบิ่งคลิปเต็มครับสวัสดีครับ